สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแค้มป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในสินค้า ยอดนิยมของชาวแคมป์เหมือนกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคืออะไรนั่นคือ แทนแทนแทน ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก Soto นะครับผม Soto นะครับ st สามหนึ่งศูนย์นะครับ Regular Regulator Stove นะครับผม เตาแมงมุมนั่นเองนะครับอ่าเราลองมา unbox กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็น คู่มือนะครับผม มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถุงนะครับผมถุงใส่นะครับ ถุงใส่เป็นถุง บางๆนะครับ <laughs> แล้วก็มีสกรีนตรงนี้นะครับ มีสกรีนตรงนี้ บางๆนะครับผมเป็นถุงใส่ Soto นะครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรเราไปดูตัวเตากันเลยนะครับอ่านี่นะครับ ตัวเตานะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองจุดเลยนะครับอ่าตัวเตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับผม นี่นะครับ เป็นเพจ ตัวเตาดูแข็งแรงมากเลยนะครับอันนี้ตัวหมุนปิดเปิดปิดวาล์วครับก็มีตัวแมกนิโตจุดตรงนี้ครับเดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะมาประกอบอุปกรณ์เสริมกันนะครับผมซื้ออุปกรณ์เสริมมา จะลองดูว่าประกอบได้ไหมนะครับ มันคือกล่องเปล่า เป็นตัวช่วยจุดนั่นเองครับ จริงๆตัวช่วยจุดที่ผมเห็นมันจะมีหลายสีนะครับมีสีน้ำเงินเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับแต่ผมซื้อเป็นสีดำมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยว่า ประกอบแกะยังไงครับเนี่ย อ๋อต้องแกะด้านข้าง นี่นะครับอ่าอันนี้เป็นตัวช่วยจุดนะครับผม เป็นสีดำๆนะครับ ในกล่องก็ไม่ได้เขียนอะไรอ๋อเป็นรุ่น st สามหนึ่งศูนย์สี่ นะครับผมมีสีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ตัวช่วยจุดก็จะเป็นพลาสติก บางๆนะครับผม อ่านะครับมือเราจะได้ไม่ต้อง กดเข้าไปลึกนะครับเราจะมาประกอบตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะลอง ประกอบกันเลยนะครับว่ายังไงนะครับ เขาบอกให้ง้างตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ มาวางไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมหาไขควงมาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ขันไขควง ออกมานิดนึงนะครับผม แล้วก็ใช้ตัวนี้เสียบเข้าไป ให้พอดีร่องนะครับ ต้องชิดไหมครับเนี่ย <laughs> น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็หมุนนะครับ เทสดูหน่อยนะครับ อ่าแล้วเราก็ใส่ ตัวนี้คืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ <laughs> ใส่ยังไงครับเนี่ย อ่าใส่ตัวล่าง ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ อืมใส่ยากเหมือนกันครับ ตีต้องใช้สองมือช่วยนะผมใช้มือเดียว จะได้ไหมครับวันนี้ <laughs> ได้หนึ่งรูละ โอเค ได้สองรูละนะครับปึ๊บครับทีนี้เราจะมาประกอบ ประกอบกันกับทันทันทันมีอีกอันหนึ่ง ไอเทมอีกอันหนึ่งมานั่นคือนี่ครับผม Blackdesign BX นะครับผม อ่า เรามาดูกันเลย ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดูว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเพจ Blackdesign นะครับผม ผมก็ยังไม่เคยใส่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเป็นเพจ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปุ๊บที่ผมเห็นนะครับเขาก็จะเอา ตรงนี้ใส่เข้าไปแต่ต้องพับก่อนนะครับ พับตรงนี้ก่อนเนาะแล้วก็ สอดเข้าไปนะครับ แต่ถ้ามันมีซิลิโคนนะครับ มันจะติดนะครับผม ที่ผมเห็นนะครับ ถ้ามีซิลิโคนอ่ะ มันจะติด วางเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็ต้องไปหาแก๊สมา เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> จะรอดไหมครับ วันนี้ นะครับ เราก็ใส่ล็อกเข้าไป นี่แหละครับ แล้วก็ อ้าว ทำไมมันไม่ล็อกล่ะครับ เอ๊ะ หรือเขาใส่จากด้านบนขึ้นมา อ๋อ ไม่ใช่ครับ นี่เขามีตัวล็อกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนี่นะครับ เราก็หาอยู่ตั้งนานนี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีตัวปรับได้นะครับผม ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่เผยอออกมานะครับ นี่ก็ปรับปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เอามาวางกับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองจุดกันเลย <laughs> ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ประกอบอยู่นานสองนาน นะครับ คลายแก๊สก่อนนะครับ นี่นะครับ Soto นะครับผม สวยงามนะครับ แต่ถ้าให้ดีเราต้องมีบังลมอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมาอีกทีนะครับผม นี่นะครับ เปิดปิดได้นะครับผม อ่า ฟึบนะครับ ปิดแก๊สก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไว้เป็นตัวเลือกนะครับผม ในการไปแคมปิ้งนะครับ กับ Soto BX แล้วก็ ตัวช่วยในการเปิดครับผม สามอย่างครับวันนี้ขอบคุณมากครับ